เครนไง
สวัสดีครับเราเข้าสู่ Survival Game ฮะ อยู่นี้อยู่กับมาคอนคนเดิม
ครับ ครับ
มีคนไทยอยู่ในนี้ด้วยแหละ
อือ ไปที่เครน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  เครนอยู่นู่น
เครนเหรอ
โอ้โห first blood ครับผม
เฮ้ยผมค้าง
จะกระตุกอย่าพยายามที่จะสู้
มันยังมียาอยู่
โอเคได้ดาบ ผมอยู่ตรง
มาผมหายละ อยู่ไหนเอ่ย
ผมอยู่ตรงปล่องนิวนิวเคลียร์
อ๋อ โอ้ดาบหิน ไหนวะ
นี่
โอ้โห ฟูเลย
โอ้ยตัวนี้ฉัน
ไม่ได้กลับมาเล่นกันนานเลย
เย่
ตอนชาร์จแบบนี้ผมรู้อยู่นะ
แล้วก็ตรงบ้าน
เฮ้ย มาร์ค
โทษครับ อู้คอมโบ
โอ้ เกือบตาย โดนท่ามาร์คอะ
โอ้ย sorry สีดา เอ
เมื่อกี้ผมก็นึกว่ามาร์คเป็นอีกทีมหนึ่งของมันไง ผมเลยไม่สู้ วิ่งหนี
ผมสังเกตผมสังเกตหลายๆคลิปของคุณฟุกเว้ย
เฮ้ย เอ็กโซนมาเอ็กโซนมา เอ็กโซนมาฆ่าแม่ง
เวลาคุณฟุกเวลาคุณฟุกเขียนชื่อผมเว้ย
โอ้โหชุด ชุด
คนไทยหวัดดี
เรียบร้อย ไปแล้วคนไทย
ผมมีดาบหินอีกอันเอาเปล่า
ดับเลยนะ
โอเคดาบหินโอเค
เอามาทำอะไรวะเนี่ย เข้าบนตึกนี้มีที่ enchant อยู่
ใช่พี่นี่อึ้งไปเลยยง
ได้ข้างล่างใครเขาฆ่ากันเนี่ย
ข้างล่างนั่นน่าจะมัน
เฮ้ย โอ้โห คนไทยไปหมดแล้วอ่ะ ตามไปแล้ว
อ้าว เฮ้ย ouch that's hurt
เฮ้ย ใครมันฆ่ากันข้างในตึกวะน่ะ
โอ้ แถวแถวเนี้ยเสียงอ่ะ
เออ นั่นไง โอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่เลือดไม่เต็มด้วย โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเรารอหัน
โอ้โหคนไทย ไอ้บานาน่า ใช่ปะวะ
เรารอหันโอโลนี่ใช่เลยเรารอหันกลับไปคอมโบไว้คุณฟุกสามสอง โอ้โห easy ว่ะ
นั่นแหละ โอ้โห เฮ้ยจะตายเอา จะตายเอา
เฮ้ยต้องรอดดิ
นั่นแหละ
เออ เฮ้ยโอ้โหเผลอวางทีเอ็นทีอ้าว
อ้าวอ้าวจะช้าไปเลย โปรเจกต์ไทยกูก็เอาอะ
ขึ้นไปชั้นแป๊บ โปเกมอนก็ตะแคสเต็มออล
เฮ้ย ไอ้ตรงกลาง โอ้โห
ชักเนส
ชุดนายสวยมากเลยอะ
ชุดอะไรอ่ะ
ดูดิ มันกำลังมา ผมขอลงไปฆ่าแม่งเหมือนหมั่นไส้ อู้เกือบตาย
ตายเองนี่ฮาเลยนะ
ฮัลโหล
อู้ชุดนั้นช่างสวยงามจะเหลือเกินเนาะ Deathmatch
ผมไม่มีอาหารอะไม่เป็นไร
sir
โอ้โห อ๋อ มึงเนี่ยว่ะ
<laughs>
เฮ้ย ผมขอฆ่าตัวนี้ตัวนี้เอ๋อดี
อาหารอาหาร
โอเค
ลัดฮิตเลยลัดฮิตลัดฮิต